สวัสดีครับผมต่อสตางค์ครับวันนี้ มาคุยเรื่องพระกริ่งองค์หนึ่งองค์นี้เป็นพระกริ่งที่หายากว่ากิ่งพระวรรณรัตน์ปี 2478 นะครับนะฮะ เพิ่งได้เป็นองค์แรกเหมือนกันครับไม่เคยได้เลย นะฮะอันนี้ก็เป็นพระกิ่งที่สวยมากองค์หนึ่งกิ่ง 2478 เนี่ยนะฮะแต่งโดยช่างประสานสีไทยองค์นี้ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นองค์ที่เป็นองค์ที่ตำหนิด้วยแล้วก็ได้ขายไปต่างประเทศหลายปีเที่ยวนี้ไม่รู้กลับมาได้โดยที่ ตั้งแต่น้องพามานะครับเอกลักษณ์กิ่งรุ่นนี้นะโดยฝีมือช่างประสานสีไทยก็รอยเครื่องมือต่างๆเนี่ยฮะดูการตอกบัวเม็ดพระศกหน้าตาแต่ง รวมถึงวรรณะของเขาเนี่ย การแต่งโดยช่างประสานสีไทยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของทางสายวัตถุทัศน์อยู่แล้วพระกริ่งองค์นี้เป็นของสมเด็จพระสังฆราชแพรวัตถุทัศน์นะฮะใครมีแบบนี้เนี่ยฮะนี่ ผมรับเช่านะฮะตั้งแต่หลักแสนจนถึงหลักล้าน นะครับลองดูนะครับจำนวนการสร้างมี68องค์ นี่นะครับลองดูเพื่อนๆลองดูให้ดี เป็นกริ่งอีกหนึ่งรุ่นของสมเด็จพระสังฆราชแพร ที่จำนวนการสร้างถือว่าน้อย ก็ใครมีพระกริ่งแบบนี้ เสนอขายผมได้ มีพระสวยเสนอขายผมได้ยิ่งสวยยิ่งได้ราคาต้องขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่นำมาแบ่งปัน วันนี้ก็ช่างลงตัวหาตลับใส่ได้พอดี ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากนี่เลยขอบคุณมากครับ